บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม รอมฎอนมุบารอกครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับ ฮ็อดไลน์ รอมฏอนวันนี้นะครับ เป็น รายการ ที่จะมอบให้กับ <laughs> สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสอบภาคปฏิบัติ ของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็เลยอยากจะได้รายงานนะครับ ให้กับพี่น้อง ผู้ปกครองทั้งหลาย ทั่วประเทศนะครับได้ รับทราบถึงความคืบหน้า แล้วก็การปฏิบัติงานของหน่วยสอบต่างๆนะครับ ผมต้องเรียน กับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่า ในภาวะที่ มีเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แพร่ระบาดเนี่ยนะครับก็ทำให้ ระบบการสอบของเราเนี่ยนะครับอาจจะมีต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง โดยปกติที่เราทำกันอยู่นะครับ ที่ผ่านๆมานั่นก็คือเราก็จะ มีหัวหน้า คุมสอบส่งไปจากส่วนกลาง แล้วก็ไปประสานงานกับ หน่วยต่างๆ ของสมาคมคุรุสัมพันธ์นะครับตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย แล้วก็จัดสอบ นะครับจัดสอบโดยมีหัวหน้าคุมสอบ นะครับเป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ในการ จัดการสอบ แล้วก็จะมีคณะกรรมการส่วนกลาง นะครับไปตรวจเยี่ยมนะครับไปตรวจเยี่ยมเพื่อที่จะดูความเรียบร้อยต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ แต่ว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเมื่อปีที่แล้วมาถึงปีนี้นะครับทางสมาคม ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้การสอบเนี่ยเป็นไปตามสภาพความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะ ส่งหัวหน้าคุมสอบไปได้เพราะว่าบางท้องที่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้คนนอกเข้าไปในพื้นที่นะครับเพราะกลัวการติดเชื้อโควิดก็เลยให้มอบอำนาจให้หน่วยสอบเป็นผู้จัดการสอบ แต่นี้จัดการสอบเนี่ย นะมันก็สอบแบบไหนเพราะว่าทางการประกาศว่า ในเรื่องของ การรวมตัวนะครับการสอบการสอนตามโรงเรียนทางภาครัฐเนี่ยไม่สามารถจะกระทำได้ก็เลยมีคำสั่งจากท่านนายกสมาคมคุรุสัมพันธ์ ดังที่ผมได้เคยสัมภาษณ์ไปเมื่อสัปดาห์เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับว่าให้ใช้ดุลพินิจ โดยหัวหน้าคุมสอบเนี่ยนะครับหัวหน้าหน่วยสอบเนี่ยพิจารณาว่าวิธีการในการที่จะให้เด็กได้สอบได้นะครับแม้จะไม่รวมตัวกันที่มัสยิดไม่รวมตัวกันที่โรงเรียนนะครับเราก็สามารถที่จะ ให้เขาได้ สอบได้นะครับจะไปสอบที่บ้านหรือสอบที่บ้านครูหรือแม้แต่นะครับแม้แต่ที่จะไปเอาข้อสอบมาสอบที่บ้านตนเองของเด็กนักเรียนก็สามารถทำได้นี่เป็นการเปิดโอกาสเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์วันนี้จึงได้เชิญ วันนี้เป็นวันแรกของการ สอบนะครับในแต่ละพื้นที่ทั้ง แปดเก้า เขตนี่นะครับทั่วประเทศเนี่ย ก็ได้ ประสานงานแล้วก็เชิญ บรรดาหัวหน้า เขตซึ่งดูแลแทนสมาคมครุสัมพันธ์ในการที่จะได้ ไปตรวจเยี่ยมนะครับ การสอบต่างๆก็อยากจะได้รายงานให้กับพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบนะครับตอนนี้มี ติดต่อหน่วยไหนได้บ้างครับตอนนี้ ทั้งสี่หน่วยนะครับ สี่หน่วยเนี่ยนะครับตอนนี้ให้ออกไม่เห็นหน้าหน่อยสิให้เห็นหน้าก่อนนะ จะได้รู้ก่อนนะอย่าให้ออกเห็นหน้าเลยนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่า หัวหน้า เขตทั้งหลายนะครับ ผมให้สลามกันแล้วกันอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับได้ได้ยินทุกเขตไหมครับเนี่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินครับเขตสามได้ยินชัดครับ
เขตสามได้ยินนะครับเขตหนึ่งได้ยินไหมครับ
เขตหนึ่งได้ยินครับ ได้ยินครับ
ได้ยินนะครับแล้วก็มีเขตไหนอีกอะฮะ
เขตเจ็ดครับได้ยินครับ
เขตเจ็ดนะครับอ๋อเสียงเอ่อเสียงอาจารย์สุนทรนี่นะฮะนะแล้วก็เขตแปดครับอดุลครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ
ครับครับ
ผมขอเริ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะไป ทางใต้สลับกันนะครับนะครับ ขอเขตหนึ่งก่อนครับว่าเป็นยังไงวันนี้ท่าน อาจารย์ดิเรกครับบุญมาเลิศนะหัวหน้าเขตที่หนึ่งไปดูแลการสอบถามหน่อยว่าเขตหนึ่งนั้นเนี่ยมีจำนวน หน่วยกี่หน่วยแล้วก็ จำนวนการสอบเนี่ย จำนวนเท่าไหร่ในในปีนี้ครับอาจารย์ครับ ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับผม ผม อาจารย์ดิเรกบุญมาเลิศหัวหน้าเขตการศึกษาที่หนึ่งนะครับหน่วยที่ผมดูแลรับผิดชอบอยู่มีทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบสาม หน่วยสอบ สอง จังหวัด คือกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการ
อ่าครับ
โรงเรียนที่อยู่ในส่วนรับผิดชอบมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบ โรงเรียน
ครับ
นะครับ มีครูทั้งสิ้น หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน
ครับ
และนักเรียนที่เข้าสอบในปีนี้ในจาก ยี่สิบสาม หน่วยสอบทั้งหมดมี หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คน
ครับ
นะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเนี่ยผมว่า
จากจาก
ในสองจังหวัดเนี่ยอาจารย์ครับจังหวัดกรุงเทพกับจังหวัดเอ่อจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็เป็นในช่วงไม่เป็นเรียกว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงนะครับถามว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยท่าน
สมุทรปราการ
ลองไปดูเท่าที่เห็นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีการสอบแบบไหนครับลองบอกให้ฟังหน่อยครับ
จากจากสถานการณ์ของโควิดที่เราอยู่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเราไม่สามารถที่จะลงพื้นที่จึงใช้การประสานงานโดยการไลน์และโทรศัพท์คุยกัน
ครับ
ว่าในแต่ละหน่วยนั้นใช้การสอบโดยการที่จะให้เด็กนำข้อสอบกลับไปทำที่บ้านเป็นส่วนใหญ่
ครับอืมอ่า
ครับจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนั้น สถานการณ์ของเราคือเรานำสอบไปที่โรงเรียนนำไปสอบที่โรงเรียน
ครับ
จะกระจายจากหน่วยสอบไปสอบที่โรงเรียนแต่ปีนี้โควิดมันลงถึงพื้นที่โรงเรียนก็เปิดไม่ได้มัสยิดก็มีมีมีคนที่เป็นจึงปิดสถานที่
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นปั๊บทางโรงเรียนก็จึงให้นักเรียนตามนโยบายที่นายกได้
ครับ
ชี้แนวทางให้เราปฏิบัติก็คือให้เด็กนำข้อสอบนั้นไปทำที่บ้าน
ครับครับตอนนี้แล้วก็ผลเป็นไงคือหมายความว่าผมอยากจะทราบว่าแสดงว่าอาจารย์ดิเรกยังไม่ได้ไปดูสนามยังไม่ได้ไปดู
จากวันนี้จากวันนี้มันก็มี
ที่หน่วยนะครับ เพียงแต่คำ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า อาจจะไม่ไม่สามารถที่จะเพราะว่าไม่ได้รวมตัวกันที่หน่วยนะครับแม้ที่โรงเรียนก็ตาม
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็มีบางบางโรงเรียนใช่ไหมที่ที่ใช้เป็นโรงเรียนที่ใช้ ผู้คนนักเรียนไม่ไม่กี่คนเนี่ยสามารถมีอยู่บ้างใช่ไหมฮะ
ใช้เป็น มีบ้างครับมีบ้างครับ
อ่ามีบ้างฮะแล้วปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมใน
มีฮะ ครับ
ทุกคนเอ่อเป็นยังไงบ้างปัญหามีใครรายงานมาให้ท่านอาจารย์ได้ได้รับทราบบ้าง ปัญหา
ปัญหาไม่มีฮะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของข้อสอบมากกว่า
อ๋อข้อสอบ
ในเรื่องของข้อสอบที่มีการผิดพลาดนะฮะ
อ่าผิดพลาดก็
ในเรื่องปัญหาการสอบไม่มีฮะ
อ่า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 อันนี้ก็คงไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาพูดกันตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับผม
ครับเดี๋ยวนี้ผมขอหยุด ท่านท่านเดี๋ยวเผื่อมีอะไรผมจะถามต่อนะครับไปที่เขตเจ็ดเลยครับ นะเขตเจ็ดอาจารย์สุนทรครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
อัสสลาม ท่านอาจารย์ประสานที่เจริญและก็หัวหน้าเขตทุกท่านครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ครับ
ผมอยู่ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่กระบี่
มีมีกี่จังหวัดในในหน่วยเจ็ดนี่นะครับ
การศึกษาที่เจ็ดนี่ก็มีทั้งหมด สิบห้าหน่วยสอบ
ครับ
และนักเรียนที่เข้าสอบประมาณ สองหมื่น กว่าคน
โอ้ครับเยอะครับ
โรง ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้าโรงเรียน
ครับอืม
ก็เป็นอาณาเขตรับผิดชอบสี่จังหวัด คือกระบี่พังงาภูเก็ตระนอง
ครับ
ก็การสอบในในในตอนแรกก็
อ๋อ
ปฏิบัติตามระเบียบของสมาคมทุกประการ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสอบภาคปฏิบัติและสอบภาคทฤษฎีในวันนี้
ครับ
ก็ได้ แจ้งไปยังทุกหน่วยสอบในสังกัดได้รับทราบ
ครับ
แต่ก็มีบางหน่วยได้ประสานมาว่า โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตหน่วยที่สี่สิบสามของอาจารย์บุญเลิศมานะบุตร
ครับ
ก็บอกว่า จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมี ผู้ที่ติดเชื้อ โคโรนาไวรัสเนี่ย เกินห้าสิบคนแล้วและทางประธานจังหวัดเขาก็ประกาศ
ครับ
งดการใช้มัสยิด ในเรื่องกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการสอบของเราด้วย
ครับ
และก็ได้ผมก็ได้ปรึกษาไปยังทางสมาคมคุรุสัมพันธ์ ก็ได้รับคำตอบว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ ให้นักเรียนสอบที่บ้าน
ครับ
ในทุกวิชา
อ่า
ทุกชั้น เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมารวมตัวได้เพราะว่าสถานที่เรียนของเราปกติก็เป็นมัสยิดแล้วท่านอาจารย์
ครับครับอ่า
นะ แล้วก็ทำให้เราต้องสอบไปตามระบบนั้นก็มีบางหน่วยก็ สอบที่มัสยิด แต่ก็ไม่ไม่ไม่เกินจำนวนที่กำหนดให้
ครับ
และก็อยู่ภายใต้มาตรการอย่างเข้มงวด
ครับ
เช่นหน่วยสอบเจ็ดสิบแปดของท่อมก็ได้มีบางโรงก็สอบที่โรงเรียนนะแต่ว่าไม่ได้รวมตัวที่หน่วยเพราะว่าการรวมตัวที่หน่วยเด็กจำนวนมากโดยเฉพาะหน่วยสอบผมหน่วยเดียวหกสิบสี่ก็
ครับ
จำนวน สี่พัน กว่าคนแล้ว
ครับ
หน่วยสอบเดียวนะเลยก็ สรุปว่า ให้สอบ ไปตาม บ้านของนักเรียนโดยให้คุณครู เชิญนักเรียนนั้นมารับข้อสอบหรือผู้ปกครอง
ครับครับ
หรือว่า
อ่า
ครูเอาข้อสอบให้กับนักเรียนนะ
ครับครับ
ตอนนี้เหตุการณ์ทั่วไปก็
อ่า อ่า
รับรื่น
ราบรื่นนะฮะ
ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
อัลฮัมดุลิลละ
ก็ ในเบื้องต้นก็รายงานท่านเพียงแค่นี้ก่อนยังไงก็ให้สื่ออื่นได้พูดบ้างครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปไป เอ่อไปไหนดีอ่ะนะ อ่าไปเขต เขตเขตแปดนะเอาไกลๆก่อน <laughs> ไกลๆก่อนเพราะว่าเขาจะต้องละลาสินอดก่อนในทางด้านนู้นใช่ไหม นะครับเชิญอาจารย์อรุณครับ
ใช่ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
เรียนอาจารย์ชริฟนะครับ
ครับ
แล้วก็เรียนหัวหน้าเขตทุกท่าน
ครับ
ผมอดุลมาเรมครับ
ครับ
หัวหน้าเขตแปด ก็มีจังหวัดสงขลา
ฮะ
จังหวัดสตูล แล้วก็จังหวัดพัทลุงนะครับ
ครับอ่า
หน่วยสอบทั้งหมดก็มีสิบสี่หน่วยสอบครับ
ครับสำหรับปีนี้มีจำนวน
จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลามีเจ็ดหน่วยสอบสตูลมีสี่หน่วยสอบแล้วก็พัทลุงมีสามหน่วยสอบนะครับ
ที่สอบ ครับอ่า
ทีนี้ส่วนจำนวนนักเรียนนั้นผมก็ยังยังต้องขออัพด้วยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้
ครับ อ่า
แต่เท่าที่ ได้ใช้สื่อทางไลน์นะครับ
ครับ
ก็ พอทราบว่า ทุกหน่วยสอบก็จะใช้สนาม ของโรงเรียนเป็นหน่วยสอบนะครับและเป็นเป็นเป็นสถานที่สอบ
ครับ อ่ะอ๋อ ครับอืม
ซึ่งมีนักเรียนก็ไม่เกินห้าสิบคนอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่าเกินห้าสิบคนนี้ก็จะให้แยกกันให้แยกสอบ
อ๋อ ครับอืม
ทีนี้ในหน่วยสอบที่สามสิบเก้าก็มีอยู่โรงหนึ่งครับก็คือโรงเรียนตลุสายบำรุงศาสตร์นะครับมีนักเรียนสองร้อยกว่าคนก็ไม่สามารถที่จะใช้โรงเรียนเป็นสนามสอบได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้สอบที่บ้านนะครับให้สอบที่บ้านผมก็ได้ไป เยี่ยมนะครับได้ไปเยี่ยมนักเรียนเยี่ยมผู้ปกครองที่บ้านก็รู้สึกว่ามีความสุขดีนะครับ
ครับ
และก็จะได้ประโยชน์มากทีเดียวคือได้เป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วย
อืม
และได้สัมภาษณ์ผู้ปกครองเขาบอกว่าก็ดีนะครับก็ดีมากเลยคือเขาจะได้ทบทวนนะครับเขาจะได้ทบทวนด้วยดูลูกเขาสอบด้วยได้รู้ว่าทิศทางของสมาคมคุรุสัมพันธ์นี้มีการออกข้อสอบยังไงยังไงยังไงนะครับ
ครับ เออ ครับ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 
ทีนี้ก็มีอยู่โรงหนึ่งนะครับ คือโรงเรียนตะลุสายเนี่ย มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งซึ่งอยู่ที่พ่อแม่เขาไปทำงานที่เกาะลีเป๊ะนะครับต้องส่งข้อสอบไปให้ถึงเกาะลีเป๊ะนะครับต้องปากเรือสปีดโบ๊ทไปนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ อ๋อครับ ครับ
นะครับทีนี้ผมก็ ก็คงจะรายงานไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับครับคือคือทางเอ่อจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็พัทลุงใช่ไหม
สามต้น ครับ
นะครับครับก็เรียกว่าหนทางไกลเหมือนกันนะครับแล้วต้องส่งข้อสอบไปเอ่อตามเกาะด้วยนะครับซึ่งก็ต้องเก็บข้อสอบด้วยใช่ไหม
ครับครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
นะครับก็ก็เอ่อเรียกว่าเอ่อหัวหน้าเขตเนี่ยต้องติดตามหน่อยพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับผมให้กำลังใจนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อดุลนะครับเอ่อก็ขอบคุณนะเดี๋ยวมีอะไรผมจะถามต่อนะครับนะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับไปไปที่เอ่อเขต เอ่อเขตสามครับนะเขตสามนะฮะอาจารย์เดินนานเชื้อผู้ดีครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
ครับขอแสดงความคารวะครับแด่ท่านอุปนายกนะครับแล้วก็หัวหน้าเขตทุกท่านครับ
ครับ ครับครับเป็นยังไงบ้างครับไหนลอง
ครับสำหรับ
บอกสถิติในเขตสามนี่ครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างแล้วก็มีจำนวนเอ่อจำนวนอะไรครับจำนวนโรงเรียนนะครับแล้วก็จำนวนนักเรียนที่สอบครับ
ครับเขตสามนะครับเป็นเขตที่ค่อนข้างจะกินพื้นที่กว้างในแง่ของจำนวนจังหวัดนะครับเพราะกินจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาอ่างทองสระบุรีและลพบุรีครับ
ครับ ครับ อืม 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 โอ้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ซึ่งมีจำนวนหน่วยทั้งสิ้นสิบหน่วยด้วยกันครับ
ครับอืม
มีบรรดาคณะครูนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบท่าน
ครับ
เอาโทษทีครับบรรดาคณะครูนะครับห้าร้อยหกสิบแปดท่านโรงเรียนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบโรงเรียนมีนักเรียนประมาณ
ครับ
เก้าพัน กว่าคนครับ
ครับอืมสำหรับปีเอ่อสอบปีนี้มีนักเรียนเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ เก้าพันห้าร้อย คนครับ
นี่หมายความว่านักเรียนที่สอบใช่ไหม
ใช่ครับตั้งแต่ระดับชั้นหนึ่งถึงชั้นเก้าครับ
ครับอ๋อแล้วก็เป็นยังไงตอนนี้เอ่อเท่าที่อาจารย์ได้ดูหรือว่าได้เอ่อได้ไปเห็นหรือว่าได้เอ่อสอบถามบรรดาหัวหน้าหน่วยทั้งหลายเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ สอบวันนี้
ครับ สำหรับหน่วยนะครับที่ที่ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนได้ไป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 ให้กำลังใจพวกเขาก็คือหน่วยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับที่ปทุมธานีก็โอเคครับแต่ละโรงเรียนก็นำเด็กนักเรียนสอบเรียนที่โรงเรียนของตัวเองนะครับ
ครับ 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 ครับอืม
ซึ่งอาจจะมีความขลุกขลักเล็กน้อยแต่ทุกคนก็มีความเต็มที่นะครับกับการทำหน้าที่ทั้งนักเรียนทั้งครูและก็ผู้ปกครอง
ครับ
ส่วนหน่วยอื่นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยที่ออกไกลออกไปเช่นหน่วยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับที่ลพบุรีนะครับ
ครับ
ทางทางหัวหน้าหน่วยนะครับและบรรดาคณะครูก็แจ้งมาว่าทางหน่วยได้ดำเนินการจัดสอบโดยนำข้อสอบไปให้นักเรียนที่บ้าน
ครับ
และบางโรงเรียนก็รวมตัวกันที่โรงเรียนเพราะมีจำนวนที่ไม่ถึงห้าสิบคนนะครับ
ครับ
หน่วยสามสิบห้าครับท่านอาจารย์คุรุศรีหนูทองนะครับอ่างทอง
ครับ
ก็แจ้งมาเช่นเดียวกันว่าได้นำนักเรียนมารวมสอบกันที่โรงเรียนแล้วก็มีการตรวจข้อสอบแล้วก็ทุกแล้วก็วันนี้นะครับก็จะแจ้งผล นะครับสำหรับชั้นที่ทางหน่วยสอบเป็นผู้ตัดสินเพราะจำนวนนักเรียนของหน่วยสามสิบห้ามีจำนวนเพียงไม่มากนะครับแต่หน่วยสิบสี่นะครับจังหวัดนนทบุรีหน่วยสามสิบเอ็ดจังหวัดจังหวัดนนทบุรีมีเด็กค่อนข้างจะมากและเมื่อคืนนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีห้ามรวมตัวกัน
ครับ
แต่ก่อนได้ยินว่าห้าสิบคนลดลงเหลือสิบคน
ครับ ครับโอ้
นะครับจึงเป็นปัญหานะครับที่ทำให้บรรดาคณะครูก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้เกิดปัญหากับนักเรียนของเราโดยการที่ให้ผู้ปกครองนะครับไปนำข้อสอบไปทำข้อสอบที่บ้านนะครับเพื่อให้ทุกอย่างนั้น
อืม ครับ ครับ อืมอืม
เป็นไปตามมาตรการที่ทางภาครัฐกำหนดนะครับผมเชื่อว่าในการสอบครั้งนี้นะครับแม้ว่าคะแนนจะออกมาจะอย่างไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจกับสมาคมของเราคือความทุ่มเท
ครับ ครับ
ของบรรดาคณะครูของบรรดาผู้ปกครองและนักเรียนของเราทุกคนครับ
ครับเอ่อขอบคุณนะฮะท่านเอ่อหัวหน้าเขต การศึกษาที่สามนะครับท่านอาจารย์อัดนานเชื้อผู้ดีนะครับผมจะถามทั้งหมดทั้งสี่หัวหน้าหน่วยเลยนะครับว่า เอ่อการที่เอ่อเมื่อมีภาวะอย่างนี้นะครับเอ่อแล้วก็การจัดสอบเนี่ยไม่เป็นไปตามอย่างที่เคยทำเนี่ยเอ่ออยากจะถามความรู้สึก แล้วก็เอ่อมีเสียงสะท้อนมาจากพ่อแม่ผู้ปกครองเอ่ออย่างไรบ้างในการที่เราจัดสอบแบบนี้ครับเอ่อใครจะตอบดีเอาเขตหนึ่งเลยครับตอบหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็มันมีเสียงสะท้อนคือเสียงสะท้อนในด้านดีนะครับ
ครับ
การมีส่วนร่วมของบิดามารดา
อ๋อครับ
จากบิดามารดาเนี่ยส่งส่งลูกเข้าเรียนแล้วเนี่ย ไม่เคยรู้ว่าโรงเรียนจำชื่อโรงเรียนไม่ได้
ครับ
เมื่อลูกนำข้อสอบไปที่บ้านไปกรอกหัวกระดาษไปโทรมาถามครูลูกเรียนอยู่โรงเรียนชื่ออะไรเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้ บิดามารดาได้รู้นี่คือมีส่วนร่วมจากเคยที่ไม่เคยรู้เรื่องเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการมารับข้อสอบ มีถึงเคอรี่มารับ
โอ้
อ่าอ่าแก๊ปแก๊ปมารับเนื่องจากลูกมีภาระ
ครับ
ขับรถมารับเป็นแก๊ปแล้วก็หมีหมีแพนด้ามารับอะไรเงี้ยมารับข้อสอบก็โอเคฮะ
อ่า คือคือ
มันเป็นมันเป็นอีกอีกอีกแบบหนึ่งฮะ
นี่ก็เป็นหลากหลายนะนะผมว่าเป็นเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็เราไม่ได้ละทิ้งเนื้อหาก็คือการสอบนะครับอันนี้เป็นการยกประโยชน์ให้กับบรรดาเยาวชนทั้งหลายนะครับ
ครับผม ครับ
ไปที่อาจารย์เสมุนครับ <laughs> สุนทรครับ
ครับผม
นะเขตเจ็ดเป็นยังไงบ้างทางด้านนู้นเขตใหญ่นี่ครับ
ครับผม ก็
ผู้ปกครองเขาคิดยังไงหรือว่ามันมีหนักใจอะไรไหมในการสอบในลักษณะอย่างเงี้ย
ผู้ปกครองเขาก็มีส่วนร่วมเหมือนอย่างที่อาจารย์เอกว่าเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ที่ผมถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีอีกการหนึ่งในในในวิกฤตตรงนี้ก็เป็นโอกาสของผู้ปกครองจะได้ รู้ขั้นตอนการสอบของภาครัฐตัวเอง
ครับ
จาก ก่อนเนี่ยผู้ปกครองเขา แค่ส่งลูกมาเรียนแล้วก็ พอเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของการสอบของนักเรียนด้วยว่า
ครับ ครับ
วิธีการทำข้อสอบอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรจะได้รู้ว่าที่ครูเขาสอนลูกเรานะ
ครับ
ปีนึงนั้น ก็ก็ต้องมีความพยายามเสียสละกันอย่างแรงกล้านั้นก็ได้รู้ถึงสภาพ การเสียสละของครูนี่ก็เสียสละของผู้ปกครองร่วมกันโดยเฉพาะ อิหม่ามแต่ละมัสยิดนะครับกรรมการอิสลามประจำมัสยิด
ครับ
จะต้องรับรู้ร่วมกันในเรื่องของการสอบเข้าตัวเองครับ
ครับครับก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ไปทางสตูลเลยนะฮะเขตเอ่อเขตเท่าไหร่เนี่ยเขตแปดนะครับเขตเขตแปดเป็นยังไงบ้างอ่าเอ่อ
แปดครับ ครับ คือที่เป็นในส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะฮะก็จะสอบใช้เอ่อใช้โรงเรียนเป็นเป็นสนามสอบนะครับ
ครับอ๋อ
ส่วนใหญ่นะฮะแต่ก็มีบางโรง
เอาเป็นเป็น อ่า
มีบางโรงก็สอบที่บ้าน
ครับ
ซึ่งความรู้สึกของผู้ปกครองนะครับ
ครับ
อันนี้เขาก็ เสียงตอบรับมาเขาบอกว่าเขามีโอกาสได้มีส่วนร่วมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นมิติใหม่ของของ
ครับ
ของยุคยุคนี้นะครับของวิกฤตอย่างนี้เขาจะได้มีส่วนร่วมในการดูแลลูกๆของเขาด้วย
ครับ อืม ครับ
คือจากการที่ปล่อยปล่อยให้ไปที่โรงเรียนไปสอบเด็กไปสอบเองเนี้ยเขาก็ไม่เคยรับรู้อะไรในส่วนตรงนั้นแต่พอ
อ่า ครับ ครับ
ข้อสอบมาถึงที่บ้านเนี้ยเขาได้เห็นข้อสอบได้เห็นอะไรต่างๆขึ้นมาก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเออเขาได้มีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเป็นความรู้สึกที่ดี
ครับอืม
เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับก็ก็ก็เรียกว่า
ก็ขอแค่นี้นะครับ
เอ่อเสียงสะท้อนกลับมาทางสมาคมเนี่ยนะครับผมได้คุยกับท่านนายกนะอาจารย์อับดุลฮากีมเนี่ยว่าในประเด็นเหล่านี้นะครับมันมันมันเกิดวิกฤตแล้วเนี่ยเราต้องต้องต้องพยายามที่จะให้มันมีโอกาสนะครับพอมันเกิดโอกาสเนี่ยมันจะมากับวิกฤตเสมอนะดังนั้นวิกฤตตรงเนี้ยที่เรามีเรื่องโควิดนี่นะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เปิดโอกาสเราก็ได้โอกาสในการที่จะใกล้ชิดกับผู้ปกครองของเยาวชนนะครับผู้ปกครองได้เห็นข้อสอบผู้ปกครองมีส่วนในการไปรับข้อสอบนะครับสิ่งเหล่านี้มันเหมือนอย่างกับเรากำลังดึงมือผู้ปกครองทุกคนเนี่ยให้มาร่วมมือกับสมาคมคุรุสัมพันธ์อย่างก็เรียกว่าเอ่อเห็นได้ชัดเป็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับไม่ใช่ส่งไปเฉยๆแล้วก็คอย เสียค่ากระดาษสอบเฉยๆเราไม่รู้ว่า เป็นยังไงและความรู้ก็ไม่ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับท่านอาจารย์อดุลนะครับเดี๋ยวไปที่เขตสามเลยครับนะฮะอาจารย์อบิดีนครับ นะครับเเป็นยังไงในเรื่องของ เขตสามไปเลยอาจารย์อบิดีนเลาะลำเมาะอานะฮะ ในประเด็นที่สมาคมคุรุสัมพันธ์ได้เปิดโอกาสให้ครอบครัวได้มีโอกาสได้มาร่วม สอบด้วยนี่นะครับ ท่านได้ยินเสียงสะท้อนจาก ผู้ปกครองอย่างไงบ้างแล้วก็ทางหน่วยสอบนะครับมีสะท้อนอะไรมาบ้างว่าการสอบแบบนี้นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะการสอบแบบนี้มันจะไม่ยุติธรรมหรือไม่เด็กจะไปดูหนังสือเองเอ่ออะไรทำนองเนี้ยมันมันจะเสียงเหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับท่านอาจารย์บิดีครับ
ครับผม ขอขอนี้ขอขอขออนุญาตนะครับผมอันดนานะครับอันดนาเชื้อผู้ดีจากเขตสามนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของของการสอบในครั้งนี้นะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดแล้วครับว่าในวิกฤตก็มีโอกาสนะครับมันมีอะไรที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้เห็นเลยครับว่าในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ
ครับ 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 ครับ
มันเป็นสิ่งที่เป็นเนียมัตต่างๆที่อยากจะบอกว่าเราไม่เคยได้รับในการสอบครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ครั้งนี้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประทานให้แก่พวกเรานะครับและผู้ปกครองเองนะครับก็ให้ความร่วมมืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทางโรงเรียนได้ขอร้องทางผู้ปกครองเองก็ขอความร่วมมือแต่ทางโรงเรียนเองก็ฟังผู้ปกครองเช่นเดียวกันบางท่านไม่สบายใจเขาก็แนะนำนะครับว่าเอสถานการณ์ณขณะนี้นะครับมันอาจจะดูรุนแรงเป็นอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมทางโรงเรียนนะครับในหน่วยสอบของเราก็รับฟังความเห็นผู้ปกครองแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการในครั้งนี้
ครับอืม ครับ ครับ
อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับว่าครั้งนี้สิ่งที่พิสูจน์ได้ชัดคือความร่วมมือ
ครับ
ของ
อ่า
ทางสมาคมทางโรงเรียนแล้วก็ทางผู้ปกครองนะครับทำให้ลูกหลานของเราเหล่านี้เสมือนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราที่เราต้องดูแลครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับคือทั้งทั้งสี่ท่านเนี่ยผมอยากจะให้เอ่อให้พูดนะฮะเอ่อให้กำลังใจนะครับกับหน่วยสอบแล้วก็ให้กำลังใจกับสมาคมเอ่อคนละยี่สิบวิ <laughs> เชิญครับอ่า อ่าเชิญเขต
ครับผมในฐานะหัวหน้าเขตการศึกษาก็
ครับเขตหนึ่งก่อนครับเขตหนึ่งครับเชิญครับ
ครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับบรรดาหัวหน้าหน่วยสอบทุกคนถึงแม้ว่าคณะกรรมการไม่ได้ลงไปดูแลแต่แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เคยลืมเลือนไปจากคณะกรรมการสมาคมที่จะให้กำลังใจในการปฏิบัติงานขององค์คาพยพสมาคมคุรุสัมพันธ์ครับ
ครับเขตเจ็ดครับอาจารย์สุนทรครับ
ครับขอให้กำลังใจกับ ผู้ปกครอง นักเรียนและก็ให้กับบรรดาคณะครู และก็ทางสมาคมครูสัมพันธ์ ที่ได้ให้โอกาสพวกเรา ได้ทำงานร่วมกัน
ครับ
และก็หวังว่าการที่เรามีส่วนร่วมในครั้งนี้นั้นจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมได้รับทราบว่าครูสัมพันธ์ทุกคนนั้นเป็นครูสัมพันธ์พันธุ์แท้ที่เราจะต้องรักษาความเข้มข้นของเลือดนี้ไว้ให้ตลอดไปครับทุกคนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามเขตแปดครับท่านอาจารย์อดุลครับ
ครับก็ขอให้กำลังใจกับหัวหน้าหน่วยสอบ และก็คณะครูในเขตแปดทุกท่านนะครับ
ครับ
และก็ทางสมาคมคุรุสัมพันธ์ก็ให้โอกาสกับการทำงานของเขตแปดในครั้งนี้ที่ทำให้ สภาพความเป็นจริงของเราตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับ
ครอบครัวเดียวกันและเราก็จะได้ดูแลซึ่งกันและกันและก็ขอขอบคุณไว้นะป่านนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ อัดนานครับ อาจารย์อัดนานครับ
ก็ขอให้บรรดาองคาพยพของสมาคมคุรุสัมพันธ์ของเราทุกภาคส่วนครับจงมั่นใจครับว่าความดีงามที่เราได้ทำในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปเราจะได้รับการตอบแทนจากอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแน่นอนครับ
ครับ ผมว่านะฮะ กับหัวหน้าหน่วยแล้วก็หัวหน้าเขตทุกท่านนะวันพรุ่งนี้ก็จะมีเขตอื่นๆอีก สี่ห้า เขตนะครับที่จะได้มาคุยกันวันนี้ผมอยากจะบอกกับหัวหน้าเขตทุกท่านและก็องคาพยพครูทั้งหลายนะครับ ปีนี้นะครับนอกเหนือเราจากที่เราจะต้องสอบกันแบบนี้แล้วนี่นะครับสมาคมครุสพันธ์ได้ปล่อยนะให้เป็นอำนาจของเขตอำนาจของหัว หัวหน้าหน่วยนี่นะครับมันเป็นการวัดอามานะห์ชัดเจนนะฉะนั้นการวัดอามานะห์นี่นะครับ สมาคมไม่สามารถจะไปตรวจได้แต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเป็นผู้ตรวจว่าอามานะห์ความยุติธรรมนะ มอบให้เต็มที่ดังนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทำงานศาสนาท่านมีความรับผิดชอบแล้วก็ขอบคุณในนามของสมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับขอบคุณหัวหน้าเขตทุกหัวหน้าเขตหัวหน้าหน่วยครูทุกท่านทุกท่านแล้วก็องคาพยพทั้งหมดรวมทั้งนักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ทางทางใต้นี่คงจะละสิทธิ์อดกันไปแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับครับอัสสลามุอะลัยกุมทุกท่านครับ
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุม
เอ่อ